ทุกคนสงสัยเหมือนกันไหมคะว่าทำไมพี่น้องของแอเรียลเนี่ยพี่ๆนางเงือกต่างๆทำไมสีผิวหน้าตาดูแบบคนละโทนเลยใครสงสัยเหมือนเนยบ้าง ซึ่งตอนแรกนะคะเนยก็แอบสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าเอ่อราชาไททันเนี่ยเขามีเมียหลายคนเออเพื่อนๆคิดว่ายังไง แต่หลังจากที่เราไปหาข้อมูลมานะคะ เราก็พบว่าเขามีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งค่ะ คือเป็นทฤษฎีที่ลูกๆเนี่ยที่ลูกๆของไททันเนี่ยที่เขาหน้าตาไม่เหมือนกันเลยดูสีผิวอะไรแบบนี้แตกต่างกันหมดเลยนะคะ ก็เพราะว่ามันคือทฤษฎีของน่านน้ำเจ็ดน่านน้ำนั่นเองค่ะ ก็ feel แบบอารมณ์แบบเจ็ดพระองค์ ลูกเจ็ดคนอะไรเงี้ยก็ดูแลย่านน้ำเจ็ดน่านน้ำเออก็ดูมีความเป็นไปได้นะ เพราะถ้าเราอะได้เห็นได้ดูในฉากเอ่อ live action นะคะ เราก็จะเห็นว่าคุณพ่อไททันเนี่ยเขาก็เรียกลูกๆแบบมาประชุมแล้วก็มาแบบโอเค แต่ละคนดูแบบว่าปกป้องพื้นแผ่นมหาสมุทรของตัวเองได้ยอดเยี่ยมอะไร feel ประมาณนั้นเลยทุกคน และทฤษฎีนี้เนี่ยก็น่าจะมีความเป็นไปได้อยู่มากพอสมควรค่ะ เพราะว่าราชาไททันนะคะ เขามีอีกชื่อหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า Lord of Seven Sea ก็คือเหมือนเป็นตัวแทนของเจ็ดย่านน้ำมหาสมุทรนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เนยนะคะ เล่าเรื่องพี่สาวนางเงือกต่างๆของ The Little Mermaid นะคะ หรือว่าพี่สาวเงือกของ Ariel นะ ลองพิมพ์คำว่าไปต่อมา เดี๋ยวใครที่คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเนยจะทำคลิปมาบอกกับพวกเราทุกคนนะคะ